สวัสดีค่ะ มุกสตูลรีวิวนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อวัวชนนะคะ เดี๋ยวมุกจะให้ดูเลยนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะ ที่มีการชนที่พังซ้ำซี่นะคะ วันที่14ก็คือพรุ่งนี้เนาะอันนี้จะเป็นกูซ้ำเลยนะคะทำเสื้อด้วยนะคะ นี่ก็คือเสื้อมาตั้งแต่เลยคืนเลยนะคะน้องก็เอาเสื้อมาให้นะคะมุกก็คือลอยถึงพรุ่งนี้นะสวยมากเลยอันนี้เป็นของน้องนีออนนะคะ เป็นของเสื้อเด็กเนาะสวยที่สุดเลยนะคะภาพชัดมากเลยนะคะ นี่ก็คือไอโนดนักเลงลาซับนะคะขายโคซับทวีนะคะ ไอว่าลาเบิร์นนะนะคะสวยมากเลยนะ นี่ก็คือของเด็กนะ เดี๋ยวมุกจะแกะของคนใหญ่ให้ดูนะคะ ควานหัวนะคะน้องบิ๊กชิบูย่านะคะ สาวเกมเมงวังกุลีนะคะขายโคสับทวี นี่สวยมากเลยทุกคนค่ะวัวแบบว่าชัดมากเลยเนาะน้องแบบว่าสวยนะ นี่นะคะข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ทำแบบ pre-order นะคะ เวลามุกบอกว่าทุกคนคะเสื้อ pre-order นะคะ ไปสั่งได้ที่ปาบิ๊กที่ น้องบิ๊กหรือว่าชิบูย่าเลยก็คือไปสั่งกันเลยนะคะเพราะว่าน้องก็ปิดรับออเดอร์แล้วนะคะหลายคนสั่งหลายคนบอกว่าอยากได้อยากได้อยากได้คุณก็ไปสั่งเลยนะคะที่ Facebook นะคะชิบูย่านะ นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ ขายโคสับทวีนะคะ ชิบูย่านะคะนี่ โนดนักเลงลาซับนะสวยมากเลยนะคะ นี่หมูก็คือนี่ก็คือไส้เอวนะคะ คือหมูไส้สองคนบีซองนะแต่ว่าหมูเราอะสร้างมาสามตัวเลย นี่ก็คือนี่อีกตัวหนึ่ง และก็นี่อีกตัวหนึ่งนะแล้วซึ่งของน้องนีออนอีกตัวหนึ่งคือ สีฟ้า สีฟ้านะรอบนี้สีฟ้าสวย นะคะ ไอ้ว่าลาโบไอ้ว่าลาเบิร์ดนะคะพูดผิดขอโทษด้วย ไอ้ว่าลาเบิร์ดหรือว่าโนดนักเลงลาซับนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันที่14คู่ที่3นะคะนะ วันที่14คู่ที่3ข้างๆนะคะ เขียนอะไรบ้างนะคะ ข้างๆจะเขียนว่าวัยรุ่น39นะคะ คือมีน้องๆในพังนะคะ มาช่วยเลี้ยงน้องบิ๊กด้วยนะคะ เป็นเพื่อนน้องบิ๊กเนาะนะคะ โนดนักเลงลาซับชิบูย่านะคะ นี่ก็คือชัดเจนนะคะ นะคะ ตาเกมแมงวังกุลีหรือว่าเสียทุนนะคะ คือเป็นช่องคนพี่น้องกันนะคะ โอเคนะคะฝากไปด้วยนะคะพรุ่งนี้ถ้าใครส่วนก็ส่วนมาเลยนะคะ แล้วถึงถ้าใครแบบว่าเชียร์ก็เชียร์กันเลยนะคะ ไปเจอกันได้นะคะที่พังสามซี่นะคะขอให้มีชัยชนะขอให้เอาเดิมพันรอบบ้านขอให้มีชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ กับไอ้ว่าระเบิดหรือว่าไอ้โนดนักเลงลาซับนะคะ หรือว่าน้องบิ๊กชิบูย่าเอาเดิมพันกลับบ้านนะน้องนะสาธุ